ขอความนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โดยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นโดยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบอภิวาทขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไปบุญในธรรมจงบังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชน ท่านผู้ชม ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube ไลฟ์สดทุกคนทุกท่าน สุริโยไทยเป็นเครื่องหมายไขแสงบอกว่าแจ้งแล้ว หมู่วิหกร้องเจียวแจ้วแสวงหาซึ่งอาหารต่างทะยานไปในนภาหมู่ปักตาก็ต้องขนขวายขยันมันหากิน ท่านทั้งหลายจะงวงเงียเดี๋ยวก่อนอยู่ใหญ่เล่าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเพื่อขัดเกลาจิตเป็นนิจศีลแสวงหาธรรมองค์พระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ อายุไขในมนุษย์ได้น้อยนัก อย่าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัยมรณะภัยนี้ไม่มีรอให้ต่อรอง เพราะเป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งพ้อง ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลายร่วมกันนึกตรึกตรองยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เพื่อจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้าเป็นปัญญาบารมีที่แจ่มใสเพื่อป้องกันไม่ให้หลงเพลิดเพลินเมื่อดำเนินชีวิตไป เชิญท่านทั้งหลายตื่นขึ้นมารับมาสดับธรรม หันนมยังกัมมฐานังกรมเต ข้าพเจ้าจะเจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม สร้างสมทัศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่โดยการ สังหารนิวรณ์ห้าให้หาย สืบสายวิตกวิจารปีติ สิริรวมสุขเอกคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า เจริญมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ร่วงถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย คุณไทยธิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณงามความดีทุกๆประการจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ร้อนให้เหือดหายทำลายมานะให้พินาศ ปราศจากพยันตรายนิรันดร์เกษมสันต์ประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมายณการระบาดนี้เถิดอุกาสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมี ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ สามหนเจ็ดหน ร้อยหนพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป อิมหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจามิ ข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระพุทธเจ้า แด่พระธรรมเจ้า แด่พระสงฆ์เจ้า ตราบเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้เถิด ชดเชยเมื่อเช้าจากการ ทำวัดแล้ว ธาตุขันธ์ไม่อำนวยก็เลยรวบรัดตัดตอน สมาทานกรรมฐานยังคงไว้แต่กรวดน้ำ ในช่วงขณะนี้ก็เลยถือโอกาสมาชดเชยณตรงนี้ที่ ท่านทั้งหลาย จะได้รับรู้รับทราบกัน อีกคำรบหนึ่ง สำหรับการ ตั้งใจภาวนา สำหรับการ ยกไหว้ครู สำหรับการที่จะทำให้ ใจมันย้อม สำหรับทำใจที่จะให้มันน้อม ให้น้อมมาเพื่อที่จะ ได้รับรู้ เตรียมเนื้อเตรียมตัว ซึ่งบางคนก็เก่งดีแล้วก็ขออนุโมทนา แต่บางคนยังไม่เคยก็ยังไม่กล้า กลัวจะเสียท่าเสียที ก็เลยต้อง พามาเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันตรงนี้ เตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วเนี่ย กล่าวถึงในส่วนของ การที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีหมุดหมายในแบ็กกราวด์ข้างหลังเนี่ย มันเป็นเสากุฏิหอสวดมนต์นะโยม ที่ต้องการให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมแล้วก็ ทราบในรายละเอียดไปบ้างแล้ว ว่าเสาแปร เสาหน้าห้าเนี่ยมันต้นละ 2,980 บาท เสาเอกนะ 3,000 เสาโท 2,000 เสาตรี 1,000 เหลืออยู่ชุดหนึ่ง เสาเอกก็เหลืออยู่หนึ่งต้นเสาโทก็เหลืออยู่หนึ่งต้น เสาตรีก็เหลืออยู่หนึ่งต้นโยม นี่คืออุปกรณ์ที่จะสร้างปราสาทราชวิมานของเรา เสาเอกเหลืออยู่หนึ่งต้นต้นละ 3,000 เสาโทเหลืออยู่หนึ่งต้นต้น 2,000 เสาตรีหนึ่งต้นต้นละ 1,000 บาท ส่วนเหล็กที่จะมาทำหลังคาท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ก็เหล็กมีหน้า5หน้า4และหน้า2นะครับ หน้า5นี่ ใช้จำนวนทั้ง7 8 อัน อันละ850 บาท นี่คือ การลงรัก การทาระงับยับยั้งสนิม ซึ่งมีอายุยาว แต่อย่างไรก็ตาม หากว่า เราทำตาม แบบตามกติกาที่ตกลงไว้ มี ไม้แปะหน้า750 บาท ไม้แปะหน้า4หน้า2 มิลทั้งหมด หน้า4เส้นละ650 บาท บางทีก็ใส่ลงไปผิดนะเป็น550 บาท แล้วก็แปะหน้า2อันละเส้นละ190 บาท ทั้งหมดทั้งปวงก็ 19,310 บาทท่านทั้งหลาย นั่งร้านนี้ ชุดละ600 บาท ต้องการ6ชุด นี่คืออุปกรณ์ การนำเข้าที่สำคัญ ลองภาวนาไปด้วยแล้วก็ นึกตรึกตรองไปด้วยว่า เหล็กทั้ง3ส่วนนี้จะเป็นเหล็กหน้า5หน้า4และหน้า2อย่างก็หน้า2นี่ต้องการถึง24อันนะ24อัน ให้ไปดูเหล็ก เนี่ย หมายถึงความหนักแน่นนั้นด้วย ร่วมช่วยกันสร้างอยู่นะ เพื่อให้เป็นวิมานในครั้งเก่าก่อนก็มีอยู่แล้วใน ครั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ สวนตันหนุ่มนะ พระองค์ประทับอยู่ที่สวนตันหนุ่มพระองค์เดียว เที่ยวเปรโปรดโยนยสัตว์ทั้งหลาย เพื่อที่จะให้ได้รับผลถึงมรรคสี่ผลสี่ในคราวครั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสารนะ ได้ของราชสมบัติกรุงสาวัตถี มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาดีต่อพระพุทธเจ้าแล้วก็ก่อสร้าง กุฏิวิหาร ในพระราชอุทยาน เวรุวัน สวนป่าไผ่ ให้เป็นที่ วัดแรก เป็นที่สังฆทานสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ พร้อมกับพระกิจสงฆ์ก็ ภัตกิจ ทั้งหลายเหล่านั้น หากว่าเรา ในสวนไม้ไผ่เนี่ย ให้เป็นวัดแรก บุพารามในทางพุทธศาสนา พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อม ภิกษุสงฆ์500ที่กล่าวถึงว่าเป็นสวนตันหนุ่มเนี่ย เป็นวัดแรกที่พระเจ้าพิมพิสารทรง ถวาย ต่อพระบรมศาสดานั่นนะ พระเจ้าพิมพิสารกราบทูลว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาธุชนทั้งหลายมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ในการก่อสร้าง กุฏิวิหารถวายเป็นสังฆทานนั้น ได้บุญปราณิสงส์ประการใด ขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ข้าพุทธเจ้าพร้อมด้วยพุทธบริษัท ให้รู้แจ้งเห็นจริงด้วย เถิดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่า ดูก่อนมหาบพิตรพระราชสมภารเจ้า บุคคลผู้ใดมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ในพระรัตนตรัยและ พระรัตนตรัยสร้างกุฏิวิหาร ศาลาคูน้อยใหญ่ถวายเป็นสังฆทาน เป็นการประกอบพระอานิสงส์มีพระอานิสงส์มากเป็นอเนก ประการนับได้ถึง40 กับ 40 กัน คือหนึ่งพระองค์ทรงอดีตนำเอาอดีต มาโปรดต่อ ท่านทั้งหลายว่า เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้อุบัติเกิดขึ้นในโลกนะ ยังสูญเหล่า อยู่สูญสิ้นช้านานระหว่างนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้บังเกิดตรัสรู้ในโลกนี้เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้า อาศัยในป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง <coughs> ก็มีความปรารถนาเพื่อที่จะ มาใกล้หมู่บ้านอันเป็นแว่นแคว้น กสิกราช มาอาศัยอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่งใกล้ บ้านของนายช้างคนหนึ่ง อยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ ก็เข้าป่ากับลูกชายตอนนั้น ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอก ก็เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า จำวัดนั่งอยู่นั้นก็ไปกราบ พูดกับลูกว่า ตอนนั้นน่ะ ใน เข้าไปป่ากับลูกชายเพื่อที่จะตัดต้นไม้มาขายเลี้ยงชีพเนี่ย ก็เลยเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พ่อลูกนี้ก็เลยเข้าไป ก้มกราบถวายนมัสการแล้วก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าจะไปไหน จึงไม่อยู่ในสถานที่นี้ พระปัจเจกก็ตอบว่าดูกระดูกรอวิโส ทูลถามว่าข้าพระองค์ เป็นพระผู้เป็นเจ้าจะไปไหน จึงหมายคน เข้าไปใกล้น้อมกายถวาย มนสิการ ให้ภาวนาโดยจิตไปด้วยนะ เพื่อที่จะได้ นึกตรึกตรองช่วยว่ากุฏิ หลังนี้เนี่ย มีพระนิสงส์ปานใด ดูกนาวโสบัตินี้ จวนจะเข้าพรรษาแล้วอาตมาภาพเที่ยวแสวงหากุฏิวิหารที่จะจำพรรษาในช่างก็อาราธนา ให้ไปจำพรรษานี้ที่ นี่พระเจก็ทรงรับ ด้วยการดุษฎีพระทั้งสองคนลูกก็ดีใจจึงอาราธนา พระผู้เป็นเจ้าเข้าสู่เรือนถวายวิหารบิณฑบาต ทั้งสองพ่อลูกแล้วก็ได้รับบิณฑบาตจากสองพ่อลูกแล้วก็ ตัดไม้แก่นมาทำสร้างกุฏิริมสระโบกกรณีใหญ่ แล้วก็ทำที่จงกรมเสร็จแล้วอาราธนาพระพุทธเจ้าอยู่ให้เป็นสุขเถิด ครั้นพระปัจเจกพุทธเจ้านิมนต์พระแล้วเนี่ย สองพ่อลูกคนนี้ตั้งปณิธานความปรารถนาขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ยากไร้ ความเข็ญใจขอให้ข้าพเจ้าทั้งต้องได้เป็นพระหันขีณาสพประเสริฐ หนึ่งว่าองค์หนึ่งด้วยเถิดพระปัจเจกพุทธเจ้าก็รับอนุโมทนาบุญ ในช่างสองคนพ่อลูกเนี่ยก็สิ้นอายุขัยแล้วก็ ทำการกิริยาตายไปก็บังเกิดในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์มีวิมานทอง เป็นที่รองรับและนางเทพอักษรเป็นบริวารอีก500เสวยทิพย์อยู่สมบัติใน สวรรค์สิ้น กาลนานจตุ จากสวรรค์แล้วก็ไปบังเกิดเป็นราชบุตรของพระเจ้า โสโรทิบรมษัตริย์ พระยาจักรวรรดิราช พระยา เวียนได้ก็ แต่อย่างไรก็ตาม ความปรารถนาของสองพ่อลูกเนี่ย บังเกิดใน พระเจ้าโร ที่บรมกษัตริย์ในเมือง มิถิลามหานคร มีพระนามว่ามหาปนาถกุมาร มหากุมาร กัมปนาถกุมารเจริญวัยได้เสวยราชสมบัติเป็นพระยาจักรวรรดิราช ด้วยในส่วนที่สร้างกุฏิวิหารถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าครั้นตายจาก ชาติเป็น พระยามหาปนาถแล้วก็เวียนตายเวียนเกิดในมนุษย์สมบัติ นะแล้วมาเกิดเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ถึง80 โกฏใน ภัททยกัปชื่อว่าภัททชิ ก็ได้ปราสาทสำหลังอยู่ในสามฤดูครั้นแล้วไว้ได้ ขั้นตายอย่างน้องนั้นไปแล้วเนี่ย ก็เวียนว่ายแต่เกิดในมนุษย์สมบัติ แล้วก็มาเกิดเป็นเศรษฐี80 โกฏ อยู่ในภัททิย นครชื่อว่าภัททิยชิ ภัททชิก็ได้ปราสาทสามหลังอยู่ในสามฤดู ครั้นเจริญวัยได้บวชใน พุทธศาสนาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในศาสดาของพระตถาคตอย่างนี้ ส่วนเทพบุตร พ่อนั้นยังเสวยทิพย์สมบัติอยู่ในสวรรค์ชั้น ช้านานจนถึงศาสนาพระสิริยเมตไตรลงมาตรัสรู้เป็นสัพพัญญูพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของโลก ได้จุติลงมาปฏิสนธิในครัน พระอัครมเหสีสมเด็จพระเจ้า ตากรุงสนใจ นามว่าสังฆราชกุมารครั้นเจริญวัยแล้ว ขึ้นครองสมบัติทรงวนามว่าสมเด็จพระเจ้า ก็โดยในทรงแห่งการสร้าง เหล่านี้นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้จุติลงมาปฏิสนธิในครรภ์ของพระอัคร มเหสีสมเด็จเจ้าฟ้ากรุงเกตมาวดี ทรงพระนามว่าสังฆกุมาร ครั้นเจริญไว้แล้วก็ขึ้นครองราชย์ พระนามว่าสมเด็จพระเจ้าสังฆะ จากบรมกษัตริย์มีทวีปน้อยใหญ่เป็นบริวารพระอัครสีจึงได้สละ ราชสมบัติบ้านเมืองออกไปบรรพชาในสำนักพระศรีอริยเมตไตร กับทั้งบริวารหนึ่งโกฏ ก็ได้ถึงอรหันต์เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ทรงพระนามอาเสกเถระ อริยเมตไตรทั้งกับทั้งบริวารหนึ่งก็ถือว่าอรหัง ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นส่วนสำคัญในการ ให้สำนักพระศรีอริยเมตไตรนั้น กับทั้งบริวารหนึ่งโกฏก็ได้อรหันต์เป็น สาวกเบื้องขวานามว่าอโศกเถระด้วยอานิสงส์ที่ได้สร้างกุฏิ ให้เป็นฐานนั่นแหละนี่เป็นบุญที่ ถึงความสุขสามประการคือ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร